กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิร์ดสุขุสุคนสู่หม่องสุบอนพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฮอด เวลานาทีลุงเพิ่นสิเป่าเค้กเลยพี่น้องเอ้ย ปลาโตเมนู
ขาตั้งกล้องมาเลยค่ะ
เต็มโต๊ะเลย อืม
ผูกแขนสุดสูให้มันคุ้มกับอาหารเห็น
กุ้งปลาหมึก
กูซื้อมาน่ะ
<laughs> แคทได้ยินยังอยู่บ่
นายผูกแขนกูให้มันคุ้มกับอาหารที่กูซื้อมา
ได้ยินยังอยู่แคท
เอ้ยค่าเฮ็ดบ่ทันได้จ่ายซ้ำเนาะ
<laughs>
เวรกรรม
เอาอันแม่มินี่มาถามมึงใหม่ว่าเฮ้ยไปอยากกินเฮ็ดหน่อยบักไก่ก็ได้กินได้ว่ะ
หารกัน
มาหากันเด้อแต่เฮ็ดนางผ้าเนี่ยอ้าย
เออ มันมาถามหา
เออเอาเอาตักออกไปกินแม่น่ะเด้
มาข่าวที่ใครเบิร์ดวะ
ใครบอกต้องผูกแขนให้กูนี่
บอก
กูเป็นคนท
อืม เลย
แต่กูเป็นคนเสิร์ฟ
เออเลย
ป้าของให้กูเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้ โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ
ใส่เอาไว้ใส่
เอ๊ะ
นะ
<laughs>
เฮ้ย
รออะไรอ่ะ
ถ่ายแม่เจ้า
อุ้ยบ่ได้มีทางขับเลยครับ ฮะ ประเทศลงมาได้นี่
ยัง
ไปใช้
สามสิบห้าเลยเอ้ย
มือเราเป็นว่าค่ะ
ยังลูก
สบายดีปะลุง
ยัง
สบายดีพี่น้อง
ฉะนั้นแล้วเขาต้องลากแต้มแน่
เอาน้ำให้ลูกกินก่อน
ต้องให้ลูกนะต้องลากแน่
อืมแม่ใหญ่สอน <coughs> สอนให้พร
เกินนะ
อืม มือ ลูกชิ้นยำ ยำทะเลรวมรวมทะเล
แล้วก็ตีนไก่ทอด
อืม
แล้วแล้วเราบ่สร้างงาน
ยัง
ยังจะได้ต่อเติมบ่
งานกินงานตูดอีแล้ว
โอ้
มาเด้อมาเด้อ ที่หน้าที่ร้านซ้าย
อืม
มันก็ได้สิไปแสดงเนาะ
รอเก้าแล้วลูก
มอนี่ไปรถเขาจะเบิ่งแล้ว
ถ่ายจับเป็ดจนอยู่
ป้าตกก่อนเค้กลุงนะร้อย คืออลังการงานสร้างเนี่ยอ้าตัว
ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ
<coughs>
มาใกล้นะ
ไปขายมาที่บ้านเออ
มาแล้วเลย
เราต้องเปิดเด้อตู้เด้อ อย่ามาเปิดให้มันหกหูกูได้
ำเอาอันเนี้ยอัน ซบหัวมันเกิดอยู่เทิงคุณเต็มอยู่ เออ
คนเลย
สามสิบห้าขวบ
ห่วงนอนนะ
ตายังหาหรือเปล่า
แล้วละของขวัญอะมาเถิด มาเซอร์ไพรส์ท่านผมได้กระดาษเซอร์ไพรส์ให้
เนาะ
ป้ายกให้ลุงให้
ของวันเกิดมัน ของขวัญวันเกิดอะไรพี่น้องเอ้ยบาทเลย หนูน้อยจะไม่ยังให้ลุงลูกล่ะ ฮะ
เอาผ้าโตกมามานี่นี่นี่ผ้าโตกผ้าโตกสัญญา
ซื้อยัง
จ้าไปไหนนะหาผ้าตุกกัน
เออน้องจะสูง
ใช่ปลาเผา
แม่แม่ให้ลูกเขาน้ำแม่
โดย
ตกติสูงค่ะกับเมียนกับเวลา
ลงมา
อยู่เทิง เอออันนี้ยังตั้งได้นี่นี่ คันมันลงกันนี่เลย
เอาน้ำชาเอื้อยนั่น
เออบ่ต้องขอ
อันแม่ทั้งเมืองนอกบอกมาให้ซื้อเค้กให้น้องต้นบ่ได้ซื้อได้แม่เด้อ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ว่าข้าวตักมัน
ชาไทย
รัว
ซื้อซื้อซื้อน้องเนื้อน่ะ
มาแล้วค่ะของหนูก็มีวันนี้
อีแม่แล้วมันไปถือของลูกสาว
โดยโดยลูกประคองมาเพื่อสิมาแล้วท่านอาจารย์ เป็นเป็ดคนแล้วว่ะต้นคุ้มมาเลย
สี่ก็
อยากกินเค้ก
เมื่อเทียนอ่ะ
เขาสั่งมาเลยสวัสดีเทียนมันถูกอันมันเป็นบ่
เอาบักน้อย
อายุขึ้นมา
แม่บักน้อยมาบักน้อยบักน้อย
ถูกเนี่ย
มา เค้กกันดึงมา
เค้กมะพร้าววะนี่
อุ้ยบลูนะนะ
เค้กมะพร้าว หมอใส่ข้าวแกงจันทร์
สวรรค์เลย
เขาเอาออกมาได้นี่
อุดหนุนหลานสาว
นี่ให้เขาหลานสาว ให้พันหนึ่งสองสาม
พิเศษ
ไปแฉกเขาอยู่ใส่เตรียมแล้ว
ไปแจกยาความ
ถามไอ้โลด
โอ้ สบายดีป่ะสุดเอ้ยถูกต้องเด้อ มีจะซ่องหนึ่งสองสี่หกเจ็ดสายแดดไม่ได้ดู
น้องน้อย
แต่แดดย่างปลาบ่ได้ลงเพลงก็
เป่าที่ร้าน จุดพร้อมกัน
คือพอการลงข้าว
เอาขึ้นม้อยเพิ่ม
ๆอันนี้มันข่าวมันมืด
อ๋ออันเออนี่ อันนี้ที่เอาลูก
อยากได้น้ำ
กะทิโออยู่นี่นะ
ได้ยกออกไปตั้ง
อันเปิดแฟนเองให้โทรศัพท์ด้วยนะ
อืม
ได้ได้อยุ่หมกอันมะขามมะขามอัน คนไทย
โอ้ยได้ลูกใส่ออก
อ้า
อ่ะใส่กระตุกมาด้วย
มันโอ้ยลูกกอกใช่เหมือนเนาะ
ระวังเอาเข้าปาก อันนี้ของคันนี้เอาถึงนี้
เอาอันนี้
มันอยู่อยู่
อยู่
มันอยู่
ยังอยู่เนาะมันอ่อนเอา
นี่
มันอ่อน
ตัวน้อยนะเอาใส่นี้สองอันเรียงกัน
คนละขาเนาะ
อันนี้มะพร้าว
สองหาว
เออเออ
ใส่หัวบ่นะอยากใส่หัว
ก็เดี๋ยวมอสิบมานั่นได้ดีมือใส่ผัดโดดตึ๊บมาใส่เลย
มาเบิ่งมาเบิ่ง
หยังวะเราอะ
แม่ข้าบอกว่าจนบ่ได้นอนเมื่อคืนเห็นเค้กเมื่อคืน
ปลาตัว
แล้วก้อนนี่นะ
มันก้อนใหญ่เด้ ก้อนเท่าได้นะเฮ้ย
จนบ่ได้นอนแสงจันทร์
ก้อนห้าร้อยบาท
เห็นเล่น
ก้อนห้าร้อยบาทบ่
นี่เอามาซื้อไข่ที่ไหน
เอาเค้กมา
ก้อนลุงกินหน่อยก้อนละพันสองสัน
สองสั้นก้อนละพัน
พี่น้องเอ้ยกำลังเกิดกำลังเกิดกำลังเกิดสงครามพี่น้อง
ใกล้เติร์ดไปอย่างเอา
เราอยากได้
ไปเนี่ย
มา มา
จุด
มา
จุดอะไรก่อน
หามกลับมาได้ไหมหาม
กระเป๋าเรียนมาเลย
อ่า
มาใหม่มาใหม่
ลมแห้งเนาะมันจิกว่าดับ
โอ้ยของเราคือก่อนหน่อยกับหมูแท้เนาะ
ของใครเป็นของใครเนี่ยนี่
ของเราตัวนั้น
โอ้ยน้ำท้องมาหมด
ปิดประตูเด้อ
พี่เขาว่าในบ้าน
พาลูกเขามาเบิ่งไหมเว้ย พาลูกเขามาเบิ่ง
ตัวนี้มันเลยว่ะ
ตัวใหญ่นะ
เป่าใช่ไหม
สุกไปเลยเฮ้ยปลานะ หักใส่เที่ยวสุดท้ายเลย
อืมครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you
ใต้จอแล้วก็ติดแต่ติดแต่เสียเลยคือถ่าย
ปิดปิดไฟไหม
มอดไพ่ที่มันมอดอันประตูที่มันลง
ลงปิดประตูมาที่สูง
อร่อย Happy birthday to you แม่ลอย
ขาลงกับขาเปิดบอก
ไปบ่ ตบมือดังๆเลยพ่อแม่
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
Day to you.
ขาตอน
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
วันเกิดของเรา
ลอยสุขสันต์วันเกิดลุงแม่ลอย อีรักว่าแม่สุขสันต์วันเกิดลุงฮิป เฮงเฮงรวยรวย
สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงปังปังๆขึ้นกว่าเก่าเด้อลุงเด้อ
โชคมานร่ำรวย
มาร่ำรวยค้าขายง่ายมือก็ให้เจริญรุ่งเรือง
เฮงเฮงปังปังๆอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง ค้าขายก็ให้โชคมานร่ำรวย
ขอบใจทุกคำอวยพรเด้อพี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนขอบใจหลายๆ เนาะ มากินเค้กกันมาดิ ยามที่ล่ะ
มีแพนด้าไป
ไปหัวมันสิบอาบน้ำมาแรง
กูจิกัดกัน
ขอบใจทุกคำอวยพรเด้อบ่ว่าสิเป็นทาง ทาง Facebook ทางอัน inbox เนาะมันนี่ก็ยากแน่ตั้งแต่ตั้งแต่มื้อเช้า เพราะว่าเป็นงานแต่งของน้องมอสเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยยาก จากมาเพียวบาดนี้ ก่อน แล้วงานแล้วก็แล่นไปในเมืองไปซื้อของ อาหารแนวมาป่านะแม่หนู
ไปลูกอะ
ขอบใจทุกคนขอบใจหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนขอบคุณหลายๆทุกคำอวยพร
ส่วนมาดามก้อนเท่าไหร่คะ
จ่ายเอาบ่ เอาไปดาบ่ ไหน
ใส่หัวดูใส่หัวดูหำ
แต่หัวคุณ
เห็นไหมใส่หัวไปหาพระดาปะ หาพระดาปะ นั่นนั่นนั่น
ดึงทิมมาได้โอ้
แสบได้เค้กมันบ่ได้อะนะ มันบ่ได้อิหยังเกาะ
บ่มีถ้วยบ่บ่มีถ้วย
เดจาน เด้เด้เด้นั่นนะอาจารย์เดใส่ให้ลุงนะ
เตาให้ลูก ก่อนใหญ่สองสั้น
โอ้ยพออยากกินช็อกโกแลต
โอ้ยอันนี้นะมีแต่ครีม เออมันบริบาง
เอาน้ำลุงกี้นะลอยมันจัง
เนื้อเค้ก
เออ น้ำลุงกี้นะแซ่บ
เอามาช้อนยางรถ
เอามาสองอย่างเฮ้ย
อ๋อมันอยากกินเอา
อืมยอนกินไปตุเฮ้ย
นึกว่าช็อกโกแลตหม้อ
เป็นง่ายของกินเขาเยอะเลย
อ่าของน้องนี่นะ
ไปหาม
น้องกล้องไปเค้ก
ใส่ไปสองตูบเด้อ
ลองเกิดมือไปใส่ไป
ใส่ไปสองตูบนะเด้อเฮ้ย
เอาคุณโคตรเกิดมือหนึ่งนี่ไปใส่แล้วนะ
ดีเนาะเอาเกิบไปใส่
แต่ว่าว่าเกิดลูกแม่
นี่ไอ้เอาแก้วนี่ พอน้องมดก็มาได้พ่อแม่น้องมด
อันนี้มันมีสี่จานเลยเนาะ
แมนแต่จานละซองเลยตูบละซองว่าผิด
ไปเบอร์
เฮ้ยเฮ้ยดำปลานะฮะกึ่ง
อืมมันบอก
ฮักกึ่งปลา
กินแล้วร้อยแซ่บบ่
กินเลยปากแน่จานนึง เอาตัวนี้เด้อ
อ่าอยากซีมมึงได้เฮ้ยหมักพร้าวนะเฮ้ย
สีขาว แม่จะได้ไหม เอาห้องก่อนลูก
อันนี้นะเหี่ย
ก่อนพันเนี่ยนะแม่เนาะ
ป้าโตอีเมซอนริ้วใส่ต้นละพันแล้ววะ แม่นความลาว พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคน
ตัวละพันเค้กตัวละพัน